พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่สิบหกวจีกรรมตอนที่ห้า เช้าวันต่อมา
เย้เย้เย้ เอ้าเอ้าเอ้าเจ้าพวกวัชพืชเน่าเน่าแล้วเน่าอีกเน่าไปอีกแสนล้านปีก็ไม่หายเน่าเจ้าพวกพะโล้ดองเค็มทำไมต้องเค็มข้าละเกลียดเกลียดเกลียดนักของเค็มเค็มเจ้าพวกระแก้วพันปีถอนรากให้หมดทั้งจะดีเจ้าใบเลี้ยงเดี่ยวหงิกงอฟังรับระคายหูพอ จำไม่ได้ก็กลับไปวน
สนุกจริงๆเลยพูดแล้วสะใจสุดๆใช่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 เอาอีกเอาอีกเอาอี
เอาอีก เอาอีก
ก
เฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้
หยุดฟังเพลงแรประคายหูเธอทุกคน ตอนนี้โรงเรียนของเรามีแต่เสียงพูดร้าย ด่าทอ ไม่มีความสุขเลยสักนิด พวกเจ้าชอบให้เป็นแบบนี้หรอ
ยายส้มซ่าจอมลวงโลก เจ้าเองไม่ใช่หรอที่เอาเพลงนี้มาให้พวกเราฟัง แล้ววันนี้มาบอกว่าไม่ดี ไม่ให้ฟัง จะเอายังไงกันแน่
เออ ก็ตอนนั้นข้าไม่คิดว่าการพูดไม่ดี จะทำให้เกิดผลร้ายขนาดนี้นี่นา
ยายส้มซ่าชอบโกหกพูดจากลับไปกลับมาข้าไม่เชื่อเจ้าอีกแล้ว
ใช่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 อย่าไปฟังเลย คนแบบเนี้ย
ออกไปเลยยายส้มซ่าจอมลวงโลก
อืม
มัวแต่นิ่งให้เขาว่าฝ่ายเดียวทำไมล่ะตอกกลับไปเลยแรงๆเอาให้สะใจ
หน่อย เจ้าพวกวัชพืชเน่าพันปี
ไหนๆพวกนั้นก็คิดว่าเจ้าเป็นจอมลวงโลกแล้วก็เป็นให้สะใจไปเลยสิเชื่อค่ะ
จริงด้วยอยากว่าข้าดีนักข้าก็จะเป็นให้ดู
เว้ยเจ้าปีศาจมายุ่งวุ่นวายกับส้มซ่าอีกแล้ว
รีบไปช่วยกันเถอะเจ้าปัน
ส้มซ่าทำอะไรอยู่นะไหนว่าจะมาห้ามเพื่อนๆไม่ให้พูดคำหยาบไง
ข้าเปลี่ยนใจแล้วพวกนั้นน่ะพูดเพราะๆด้วยก็ไม่สำนึกหรอกพูดร้ายมาก็ต้องร้ายกลับใครอ่อนแอก็แพ้ไป
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา แย่แล้วส้มซ่าโดนพวกปีศาจวจีกรรมควบคุมจิตใจอีกแล้ว
อืมรอหน่อยส้มซ่าตั้งสติหน่อยการพูดร้ายใส่กันเพื่อความสะใจมันไม่ได้ช่วยให้ใครมีความสุขได้เลยนะนึกถึงตอนที่เจ้าโดนพูดร้ายโดนทุกคนต่อว่าสิเจ้ามีความสุขหรอ
ค่ะ เออมีสิเจ้าเองไงที่จะมีความสุข ยิ่งพูดส่อเสียดให้คนอื่นเจ็บใจได้เท่าไรเจ้าก็จะยิ่งรู้สึกว่าเจ้าเจ๋งกว่าพวกนั้นได้ตั้งเยอะ
ใช่แล้วถ้าเจ้าไม่พูดเพ้อเจ้อมัวแต่ระวังคำพูดนั่นนี่แล้วเมื่อไรจะมีใครมาสนใจล่ะ
นั่นสินั่นสิพูดความจริงมันน่าเบื่อจะตายพูดไปก็ไม่มีใครอยากฟังหรอกถ้าอยากเป็นจุดสนใจต้องสร้างเรื่องให้มันใหญ่โตเข้าไว้คนชอบ
ใช่ พูดเพราะพระมันไม่สะใจต้องหยาบคายเข้าไว้เชื่อค่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ส้มซ่าอย่าไปฟังพวกปีศาจนะ
นึกถึงคนที่เจ้าชื่นชมและอยากเป็นแบบเขาให้ได้สิเจ้าอยากเป็นตำนานในทางดีหรือเป็นกระจิบข่าวจอมลวงโลกกันล่ะ
ฮะใครกันนะคนที่ข้าอยากจะเป็นข้าอยากเป็นแบบไหนกันแน่เป็นตำนานให้คนชื่นชมในทางดีหรือถูกจดจำในทางร้าย เอ๊ะนั่น
พูดแต่ความจริงพูดเพราะพูดให้คนรักกันพูดแต่สิ่งที่มีสาระและสร้างสรรค์ถ้าเจ้าอยากเป็นเหมือนข้าก็ต้องมีทั้งสี่อย่างนี้
พีราบสาวในตำนาน
นั่นใครกันพูดอะไรฟังแล้วแสบแก้วหู
ไม่ข้าไม่อยากฟังทนฟังไม่ได้แล้ว ข้ารู้แล้วว่าข้าอยากเป็นเหมือนใครข้าไม่เป็นแล้วกระจิบข่าวข้าจะเป็นไอดอลแบบพิราบสาวในตำนานให้ได้
พิราบสาวในตำนานคือใครอะ
ถามข้าแล้วข้าจะรู้ไหม
ก็ข้านึกว่าเจ้ารู้ทุกเรื่องนี้
เรียบร้อยแล้วเจ้าบินบินรุ่นพัฒนาใหม่พราวเจ้าลองพูดอะไรก็ได้ที่เพราะๆสิ
พราวคนสวยใจดีมีน้ำใจ ว้าวสวยจังเลยเหมาะกับข้าสุดๆเลยล่ะ
คนอะไรพูดชมตัวเองก็ได้ด้วย
อืมก็ข้าพูดความจริงนี่นา
โอ้ยหนีแล้ว ตำน้อยอาละวาดน่ากลัวชะมัด
เจ้าพวกวัชพืชเน่าเน่าแล้วเน่าอีกแสนล้านปีกล้าลองดีกับข้าเหรอมาให้สั่งสอนซะดีๆเฮ้ย
โอ๊ยทำไมมีภาพวัชพืชเน่ามาอีกแล้วล่ะภาพดอกไม้หายไปไหนหมด
ก็ตอนนี้ไม่มีคนพูดเพราะเลยนี่นาจะมีภาพดอกไม้ได้ยังไงล่ะ
โอ้ยแบบเนี้ยเจ้าบินบินคงไม่ได้ถ่ายภาพสวยๆหรอกไม่เห็นมีใครพูดจาดีๆเลยสักคนนี่ตอนเนี้ย
ทำได้สิไม่เห็นจะยากเลย
ว้ายคุณครูพินฟ้า
อยู่ๆก็โผล่มาตกใจหมดเลยเจ้าค่ะ
ครูว่าน่าจะเอาโปรแกรมฉายภาพคำพูดร้ายๆออกไปเลยดีกว่าแล้วฉายแต่ภาพสวยๆเราจะได้สร้างบรรยากาศดีๆส่งเสริมให้เพื่อนๆพูดเพราะพูดดีต่อกันมากขึ้นดีไหม
โหคุณครูพินฟ้าคิดได้ไงเนี่ยสุดยอดไปเลย
อืมพราวเห็นด้วยพราวเห็นด้วย ตอนนี้โรงเรียนของเรามีแต่คำหยาบคายพูดร้ายใส่กันเต็มไปหมดเลยข้าอยากให้โรงเรียนกลับมาน่าอยู่ทุกคนพูดจาดีต่อกันเหมือนเดิม
ว่าแต่เราจะสั่งเพื่อนๆให้เลิกพูดจาไม่ดีได้ยังไงกันล่ะ
แทนที่จะสั่งพวกเพื่อนๆไม่ให้พูดจาไม่ดีครูว่าเราควรจะทำให้เขาอยากพูดดีด้วยตัวเองจะดีกว่านะ
จริงด้วยเจ้าค่ะคุณครู
เอ๊แล้วเราจะทำยังไงให้พวกเขาอยากพูดเพราะพูดดีได้ล่ะเจ้าค่ะ
ครูรู้จักคนคนหนึ่งน่าจะช่วยได้พวกเจ้ารู้จักพิราบสาวในตำนานไหม
พิราบสาวในตำนานคุณครูรู้จักด้วยเหรอคะ
สนุกจังเลย
ดีมากเลย
เอ๊ะเสียงเพลงอะไรน่ะเหมือนเคยได้ยินมาก่อน
นั่นสินั่นสินึกไม่ออกเคยได้ยินที่ไหนนะ
เพลงนี้ข้าเคยได้ยินเมื่อนานมากแล้ว หรือว่า ว้าวตรงนี้นี่ โห ว้าว พิราบสาวในตำนานจริงด้วย
คำพูดมีไว้สร้างสรรค์มิใช่ทำลายพิราบสาวที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว
พิราบสาวในตำนานเป็นใครกันแน่และภารกิจขจัดคำพูดร้ายให้หมดไปจากโรงเรียนจะสำเร็จหรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย
เจ้าปันเมื่อคืนข้าเห็นแสงกระพริบกระพริบบินผ่านไปบนฟ้าต้องเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวบุกโลกแน่ๆ
สัมผัสปลาปะแต่เช้าเลยนะศิลาไม่ไหวไม่ไหว
สัมผัสปลาปะอะไรของเจ้าพูดคำยากๆอีกแล้วข้าจะเข้าใจไหมเนี่ย
สัมผัสปลาปะแปลว่าพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระแบบที่เจ้าพูดเพ้อเจ้อถึงมนุษย์ต่างดาวบุกโลกอยู่เนี่ย
ก็ข้าเห็นจริงๆนี่แสงกระพริบกระพริบบินได้ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแล้วจะเป็นอะไรล่ะ
ก็แสงไฟจากเจ้าบินบินโดรนของหมอนทองไง
จริงด้วยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปถึงเวลาพิราบสาวในตำนานร้องเพลงแล้วว้าวนี่แหละไอดอลของแท้เพลงของพิราบสาวจะเพราะแค่ไหนต้องติดตามกันนะครับ